เบิ่งกันนะรอบเบิ่งกันเซียนเนงะี้ยอ้าวตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดรอบทำอิดเนาะพี่น้อง ่าชื่อบอกชื่อแท้ๆกบน้อยพี่น้องตัวแหลกแกม้ก <c ười> มแหลกกำมะนี่เนาะอฝนลมแห้งให้ จมหนาวเองออตัวนี้ก็ถทึกอยู่ว่ะเอวเดียนเลยบ้าแล้วนะขีเมืองยังบปตกยามสองหลังก็ได้สองตัวเลยพี่น้อง <c oughs> ตัวนี้ห้างติดติดกันเลยเอ้ากระทึกอีก เดินไปกบวนี่นะั่นนะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องต้นต้นปีเลยหัวปีหายก็เริ่มฤดูกาลใส่เบ็ดก,กบกับตัวน้อยๆได้ยามเข้าออกหว่วงพอแล้วงามเข้ามาน่ะจะค่อยได้ตัวใหญ่แต่ว่าซอมยากแล้วบนะ้านนั้นติดตามต่อไปพี่น้อง โดนอยู่ทางซ้ายนี่คืบอกโอ้เชืออีกแล้วโอ้ชิบูบาจากนั้นเลยบ่จากหลังเลยบ่เชืทุกหลังเลยมีแต่ไสนีมันเนาะหากระเชื่อทำอิฐของปีเลยใช่ว่ามาใส่บ็ดกบเนี่ย เอ่เลียบเป็นางควายมันรุ่นหลังที่เท่าไรละหลังที่4ี่เนาะหลังที่ห้าบอกมันเลยจีหมาทุกห่างแท้บ่นะนะบี่นะขวามมือนทึกบ่ึงกี่แล้วเ <c ười> <c ười> สีเเยดายบ่เป็นกบเยียะเนาะโดนหน่อย โอดิด oh De ิต้องแจ้งต้องแจ้งอยู่ดิอีกตัวหนึ่งไหแล้ว หยามเบ็ดยงาป้ายพี่น้องมีบุธบื่อีน้อบอโอ้ออโ,อโอตัวนี้พอได้ไสพอได้ขออภัยน้ำได้พี่น้องไกลอันนั้นเนาะฝ่ายเนาะเสียงกันเลยแหงๆนั่นนะเสียงน้ำไหล กระมาาน,นี่เนาะพี่น้องไงหลังหลังนี้น่าจะหลุดมันหลุด <c oughs> แถวนี้ห้างบ้านมันจึ๊บๆนลยนึงพี่น้องอู้นี่ด้อเย้ย นอนอางล่างอยู่นี่ไรอุ่ซ้ำี่เมืมกับจีไครเลย <laughs> สมนี่มัดกับครเนาะตัวเยอะก็มีละตัวน้อยก็หลายีกันไอเมื่กีส่วนตกไปลละพี่นนี่รขึ้นเนกนมางอมีบีกบเก่ากับใครเยะได้ตัวเยอะหนึ่ชื่ออะวะโอ้ันขึ้นเทิงนี่บุลเละชือ แต่ยลุมพนะุนอะบุเทึกเียบปลาพูดบอกนี่ถึงแล้วเยียบเจ้าเลยนะวันนี้เราดีโอ้ตัวง่ายพอได้พี่น้อง โอ้เกี่ยวกับเหตุเหรอเนี่ยตัวเบื่อเลยนะพี่น้องตัวน้อยนะก็เลยเกี่ยวกับจิตใจไปละบื่เหตุละเดี๋ยวนี้ก็ไข่แน่เนาะลุ้นว่าเตียนจอมจอมจก็บเ่เห็นแต่อนักยอมเนี่ยตัวน้อยบ่ เนี่เสื้อเอาห้างเดียว่นนึงเลยยังไปอีกเมื้อทางขวามือเลยขวามือก็มีก่อน้วชื่อแก่บอกอาแล้วมุดแต่นั่นลบงมุดแดงมันคือออ่ะเนี่ หโอ้นี่เด้นี่จะเทือกอยู่ตัวี้ัน,นเทือกพิ้กับไข่เนาะหนอนเทือกแต่นี่วัวได้เสือที้เด้เลยอ,อ,อ,อือยาได้วอออ้หหมดอีนอเนาะลืมบอกพี่น้อง เบ็ดเอามาใส่ทั้งเมือดมีประมาณ60ปลายลังเบ็ดในไม้หากตะเหลาหกสิบปลายลังหุดเต็จมจ้อมจอมอยู่หนล่ะัวน้อยอย่ะนี้กบน้อย quay đi xem nhìn, áo lót, kia này, bò, bột bò là áo mất, kẹp liệp ô cả nạc tớp gì đấy, Nạc một mát, đấy, tuần này, nặng, ngang, hàng này, lạng này là, ô, tuấn nụ tuấn ú đi, đi, โอ้ไปพูดแล้วโอ้ไหวจังมีชิดรอท่ากินกบนีบอกบชิบเล็ดบ่โอ้ยเขาขาข่าวนะอีกตัวหนึงบูเบนนูได้มังกบกบเลียนเลยวันวนอ่างนมาเชือมันมันจะเชือกเลียนเลยวันโบเชือกกับโบเชือกเท่ Thư cả thai bộ thư cả thai ảo lẹo tôi đi nhờ dùng quen đây này ảo á ảo thoát khăn biết ảo luôn tôi bật nhờ đi này để lưu dữ Nè, tiếp đến đây ít ừ, tối nữa thì nó tôi nói tôi nhảy tiếp liệp liệp bữa đấy là nhà mình này giữa chưa bộ nói đấy sao gì này Ủa nặng gì đấy thì nó nghe นีโอ้ย,ดยเดือดจองๆเลยตัวนี้พันกับเบอร์เข้าเลยโอ้ยน้ง่งเอาอีกแล้วบ้อนชิเทอกมาทอกเรียนเลยพี่น้องอเห็นกบอยู่คนนะหลังรันกระทึกบุจักนั่นนะ่ะ แต่ว่าเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่น้ำขึ้นอยากกองชิบะเห็นหนึ่งเนาะกองบุด,ดีไปเลยไปสู <c oughs> ้เบิรงมาเบิรงล่างนี่ชึกอีกบอ <c oughs> ชึกเลียนเลยมันบนาแถวมันมีกบเนาะคึกแล้บบชิบะเลียนเลยไปแล้วตัวเมื่อกีน้นะ ยู้น้ำแล้วนะเป็นตามันยื้อื่อน่ฮะได้แล้ว ครับทางนั้นอันนี้พี่น้องอ่เห็นเสียงย่างไวๆสงสัยบุธละหลัาลางเนี่ยเบิง่งโอ้บุธแท้ๆคือเกาอยู่ มีกบเนนท,นะทือกขบ่อหลังร้นเชียนโอ้ถึ้แทะอเอา้าโอ้คือป่อยมัน<อ> <laughs> รูปจำพี่น้องไปเซย จับข้างดอะไะยังไปเฉยดูแถวขนาดเนื้อนี่ยังคือว่าชึกขนาดน้อยๆอย่างเปล่านันเลยสิเาะจะเอาเบื้องพี่น้องเพามันเรียนกันจากมากเรียนกันจากหลังแค่นี้กระทั้งขวานนี่โบนิเซอร์ว่ะดูหลังนี่กระทึกนี่ จิ้มจิ้มจิ้มจมจมอยู่เลยคบเด้นี่ยโฮเป็นเชียดได้เนี่ยกระลังทัดไปเชื่ออกบ่โอ้ยบุคคล้าเห็นยัดกันงานบัว่าเชือกบ่สุดใจกับโมเลียนบาหลังนี้หลังต่อไปทึ่แน่นอนเอาทึกแถวว่ากบน้อยกบน้อยเนาะ อย่ามีตักชาม,มีแล้วบ่เถิงขนาดหามครสามมาเรียนมี่ตะกบถึกอ,อีกแล้ว เสียนกบหอนสิจิ้ืมเมยนอนละเก็บกบน้อยเนี่ยหันตัวหนึ่งพี่น้องสิมาหลอเบิ้งกันนะหนลอเบิ้งกันเสียนเนี่ยอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด ถือเลี่ยนกันเลยแถวนี้โอ้ยหลังนี้บุกหลังต่อไปนี่บุเรื้อส่งคำมัวให้บอกมาเบิ่น <c oughs> เอาชื่อท้แเราบ่หานะเนี่ย โอ้ตนุอีกแล้วโอ้อันนี้บกบีน้องไปแล้วเห็นตัเหนูอกิ้นะโอ้พุณคุณคุณุุโอ้แลนไปพี่เลือกแทจิงกินตันี้บกบึกเบ็ดนี่บอพี่น้องเลนตุ้งจุ้งจุ้งุ้งคนละคนว่เสียดายกองดีด้วะ ไสูมให้เบิงผมเป็นตัวน้อยเลยในเติบเยพี่น้องเลยพี่น้อกดิโอ้โยไปก่อนเสียลไรไปทือทุกหลักอะไรวะเนี่ยทาเสียงกันทึก เพวกมันไปไกลแล้วหนูนะไปบโท่าเลยเราจะได้ก็ได้ก็ได้ได้โอ้นี่หลายเติมแล้วนี่แล้วจะได้หมดโล่ปลายบุรุษได้มุดซุปเปอร์โอ้โหเหลียนกันทุกมาร์กเลยทุกคู่มาร์กเลยแค่นี้ <c ười> <c ười> เป็นน้ำต้นนูนแลนพานีบอเจี๊ยบเป็นน,ปน,น้ำเบ็ดเมื่อพ่อหกสิบกว่าหลังพี่น้องหาจียามสองรอบเนาะจีทายให้เบอรงแต่รอบทำอีกนิดเดียวกลักอะว่าเทายามแล้วมาแลวกจีทายให้เบอรงอีกเท่ีนึง เบ็ดหกสิบกว่าหลังจะได้จกโตผู้ตัวหนูแลยนไปคุณนะบูเห็ดมัอนละเดี๋ยวบ่หัดลังนี้มันคือเป็นอะไรนี่พี่น้องจะกบเลยไปสิเด้อโอ้เดี๋ยวเดี๋เดี๋เห็นแล้วโอ้โหผ่นก็เข้าเลย ใส่พอด้อยู่มันคือมาพันก็เข้าในนี้ดูขันซ้ำนี่เมดกับใครเนอะเต็มเลยสลายตัวน้อยจับแก้จับไปปิ้งซะบ่มา บอลลีนเนาะยาวพี่นอ้องาเบิ่งดูรอบแรกยาวมานะได้สำเร็จปอถูกบัได้ก็ไหลเติอบอยู่เลยนี่รอบทำอิดเนาะพี่นอ้องเออประมาณสองโลนี่แหละพี่นอ้องได้สำเร็จเนาะรอบทำอิดแต่ว่ายังจี้ยาวอีกรอบหนึ่ง เป็นหกสิบกว่าหลังเนาะได้กบสองปลไปนั้นเนี่ยประมาณนั้นแหละยังชี้ยามอีกเชือนึงเป็นรอบสองเนาะแต่ว่าที่โบได้ทายให้พี่น้องเบิง่งมีแต่ว่ายามยแล้วล้วก็ทายตัวที่เขาได้เบิ่งเนาะเบื้องไปพี่น้องแต่สำนี้ยามอีกรอบนึงมันจะได้ลายสำเร็จ นี่เนาะหลังจากพยายามสุดที่สองได้กบมาอีกก็ประมาณซ้ำเก้าเมื่อกี้นี่แหละนี่เกือบเตียมเนาะได้อีกประมาณรูปลายบวกสตุ๊กเก้ากับสามปลายประมาณนั้นละ